สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้ำเมยแฟมิลี่ วันนี้จะพาควานผู้หญิงไปเอาช้างกัน มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ วันนี้ก็เวลาประมาณสัก6 โมงหน่อยๆกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ พอดีว่าขาผมไม่ตรงแล้วครับ ขาเป๋ครับ เรามาคอยดูกันเนาะว่า เขาจะจับเชือกไหนครับ จะจับแม่น้ำเมยหรือจะจับ ช้างที่เขาฝากผมดูแลให้ ครับ เราก็ไปคอยลุ้นกัน ว่าเชือกไหนครับผม เราไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ คอยลุ้นกัน โอเคครับ ตัดตอนแม่น้ำเมยมากับสาวน้อยดีกว่า ไปกันเลยครับ
เอามา
โอเคครับ หลังจากที่ เราเอาช้างขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง ยังเหลืออีกเชือกหนึ่งครับ พอดีว่า แม่ควานของผมบอกว่าไม่กล้าขึ้น เพราะแม่น้ำเมยเล่นโคลนครับ ผมก็เลยต้องไปเอาอาวุธเสริม มาให้แม่ควานเนาะ นั่นก็คือ อันนี้ครับ ทุกคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปทำให้ดูเนาะ มันเป็นหลักการง่ายๆครับ แต่ก็ สำหรับคนที่ กล้าๆกลัวๆที่จะเข้าใกล้ช้าง ก็ต้องมีอันนี้คอยช่วย ก็เราไปคอยดูกันเนาะว่าควานสิงห์จะทำอะไรวันนี้ โอเคครับ ไปดูกันเลย ก็ แม่ควานกำลังกวาดขยะอยู่ครับ แม่ควานอยู่ ครับผมไปเราไปเอาแม่น้ำเมยกัน ไปดีกว่า ครับ ดูครับเขาไปเอาช้างละ เดินลุยป่าลุยดงเข้ามา หลักฐานแม่น้ำเมยยังอยู่นะครับไม่หายครับไม่หาย หลักฐานยังอยู่ครบ แม่น้ำเมยเล่นเละเล่นแรงครับแม่น้ำเมย ครับ นี่ก็แม่น้ำเมยโค่นยังไม่เสร็จ ใส่โซ่จะสดก่อน นะครับแม่ควานทำได้แล้ว นะครับนี่คือหลักฐาน <laughs> นี่คือหลักการครับ ทำง่ายๆครับปลดโซ่เลย ไม่ไอ้นี่ไม่ต้องเอาขึ้นจูงเอา ห้าวห้าว ได้ขึ้นทีสองทีแล้วห้าว
แม่นคุณคิดว่านี่ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คือแม่น้ำเมยครับแม่น้ำเมย แม่น้ำเมยครับ <laughs> แม่น้ำเมยลากออกมาดูแม่น้ำเมยโคตรแล้วแม่น้ำเมยก็ลากมา ข้างนอก <laughs> ทำอะไรบอลเอาออกดอกแหวงหันละ แม่น้ำเมยไม่เขาไม่เคยใส่ เขาดึงออกปิวระวังหล่นใส่หัวนั่นน่ะ เบ็ดอ่ะ แม่น้ำเมยเขาไม่เคยใส่นะครับ ดูครับเขาดึงออก ใส่ให้มันลงล็อก ดึงให้ตึงๆจับเชือกให้มันม้วนเชือกเข้ามา ครับ เราไปคอยดูกัน ครับแม่น้ำเมยไปไง ดูนี่เก่งไหม
เอาถุงเขาลืมหมดเลยนี่
ช่างมันถือไปด้วย อย่าให้หายล่ะ ไปแล้ว ป่าไปแล้ว หายไปแล้วครับผม ไปเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า โอเคครับ ภารกิจก็เกือบเสร็จอีกหนึ่งวันแล้ว เราก็จะไปอาบน้ำให้แม่น้ำเมยกัน คอยดูกันครับ แม่น้ำเมยชอบอยู่แล้วครับ อาบน้ำเนี่ย เรื่องอาบน้ำเรื่องใหญ่อยู่แล้วครับสำหรับแม่น้ำเมยกับเรื่องกินที่หนึ่งอยู่แล้วโอเคครับ ก็ ดูแม่น้ำเมยอาบน้ำกันเนาะ ไปกันเลย ครับนี่ก็ได้เวลาอาบน้ำแล้วหลังจากที่ขึ้นมา ครับผมสายน้ำหลุด <laughs> ครับแล้วก็ แป๊บนึง เขาก็อาบน้ำให้กัน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดกระดิ่งด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม